มาละกันนะมาได้นะ
มาเริ่มช่วงบ่ายกันต่อเลยครับ ช่วงบ่ายเราจะเก็บปลานิลปลาตะเพียนแล้วก็ปลาในนะครับ โอ้ น่าจะมีเยอะอยู่ ตัวนี้เป็นปลาตะเพียนครับนี่ไซส์สวยมาก อันนี้ก็ปลาตะเพียนครับ โอ้มีเยอะมีเยอะ เธอมาช่วยเก็บเร็ว โอ้โห ใส่เลย
ปลานิลสวยๆ
โอ้ตัวนี้ไซส์สวยครับ
นี่ก็สวยค่ะ
โอ้ นี่ครับมาเก็บ ตรงนี้กันต่อครับโอ้โห ตะเพียนตะเพียน ดู เพียบเลย อันนี้ตะเพียน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอา โอ้โหจับยังไงก็ได้จับยังไงก็โดนครับเอา ดูครับโอ้โหตะเพียน ปลาโท เดี๋ยวปลาในปลาใน ปลาในปลาใน นี่ครับโอ้โห โอ้เธอจับ โอ้โหนี่ครับ จะได้ เธอมันไม่มีพิษไม่มีภัยสักอย่างเลย
มันดิ้น น้ำเข้าตรง
นี่ครับโอ้โหหลานชายได้2ตัวเลยครับปลาในตัวใหญ่ๆตัวน่าจะเกือบโลครับเอา ปลาโท เธอจับสิ <laughs> อาตีเอาถังลงมาเพิ่มอีก ไอ้ถังที่ใส่เล็กๆน้อยๆอ่ะเอาเทออกก่อนก็ได้ นี่ครับพี่ชายได้ ปลาใน น่าจะไซส์โลครับอ่ะ
โอ้โห no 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 no
ตรงนี้ก็มีตัวหนึ่ง โอ้ พี่สะพายก็ได้ครับ นี่พี่ชายได้อีกตัวแล้วโอ้โหตัวใหญ่
โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่ ของพี่สะพายตัวใหญ่กว่า อาตีแล้วโป้นั้นใส่อะไรอ่ะ โป้นั้นอ่ะ หอยที่ออกเลยหอยไม่จำเป็น ปลาโถ
ตัวนี้ตัวใหญ่นี่
จะเอาตัวใหญ่สักตัว
อ๋อพระเขาจะเอาตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
<laughs>
นั่นนั่นนั่นโอ้โห
โคตรเยอะเลยครับโอ้โหทั้งปลาในทั้งปลานิล ตะเพียนด้วยนี่ตัวใหญ่ครับ
นี่ วันนี้ แล้วก็เก็บเลยก็ได้บางตัวนะ เราจะเก็บแบบนี้
โอ้ยโคตรเยอะ
โอ้โห
โอ้พี่ปัง พี่ปัง
ปลานิลไซส์สวยครับ ปลาโทเก็บไม่หวั่นไม่ไหว นี่ครับ นี่ครับโอ้โหนี่นี่นี่ เธอตัวใหญ่ จับมือเดียวไม่อยู่ นี่มีตัวใหญ่อยู่ทางนี้นี่
ถ่ายไหม
เก็บรู้ไหม
พี่ถ่ายไหม
ฮะโอ้โหปลาใน น้องใหม่ได้ตัวใหญ่เลยครับ
เขาไปเก็บแล้ว
เธอระวังมันโดดมันโดด สองตัวเลย พี่เมย์แดงๆนั่นน่ะปลานิลน่ะ ดูเหมือนขยะเลยอ่ะเยอะมากดู
มาตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลาในตัวใหญ่ครับ โอ้ เกือบโลเกือบโล
ต้องไปเทแล้วเหรอ
อีกทีแล้วนะมาเทชินะ ยกของยกของอาจจะโดนยังสิ
啊，对，也是。小个那个个你有几个？
ปลาโถ โหเก็บเหมือนเก็บขยะเลยครับเยอะมาก เอาวิ่งมาชนขาซะงั้น มาลาบุญดองอ่ะดูดู มาลาบุญดองอ่ะเลย อย่างงี้เอา
ปลานิลปลานิล
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ อ่ะ เพียบเลยเพียบเลย นี่ 2 ตัวโลไซส์เนี่ย
โอ้
ปลานิลเจ็บแล้วเลย
นี่2 ตัว
เฮ้ย
อืม
จับตัวเดียวไม่ได้
เออ โอ้โห2 ตัว โอ้ตกตกตก
เราเอาบ้าง
นี่ครับ2 ตัวเลย
โอ้ต้องไปถ่ายได้แล้วเนี่ย
จะจับแน่นๆกัน
ต้องมีสองถังก็เปล่าถังอ่ะ
อืม ใช่
ไป ยกสองคนเลยถ้าคนเดียวไม่ไหว
จับไว้ก่อนนี่ ปลานิลครับอันนี้ก็ปลานิลตะเพียน แล้วก็ปลานิล เธอตรงนั้นมี โอ้ข้างหลังตะเพียน ตัวใหญ่ เธอไปจับแล้ว เนี่ยข้างหลังปลานิลเพียบเลยเนี่ย ปลานิลเพียบเลยครับ ตะเพียนก็มีปลาในก็มี ส่วนมากจะเป็นปลานิลครับ
เดี๋ยวให้อาติเดินให้กัน
เดินนี่เร็วกว่า
มันจมอยู่ในดินก็มีนะ โน่นเดินตีดิ
นี่ครับบ่อนี้ ปลานิลเยอะครับ นี่2 ตัว
ก็บอกเขาแล้ว ว่า ใส่อีอะไรก็ล้างทางนี้แล้วก็ใส่ทางนี้อย่างนี้
พี่รู้ว่าเธออยากจับมาจับไปเลย
อยากจับเลย เดี๋ยวจับก็จับมาไง
เนี่ยเพียบเลย นู่น
ปลาลินปลาลิน
สายสวยครับ โอ้วันนี้ได้น่าจะได้ปลานิลเยอะอยู่ครับ ไซส์แบบกลางๆนะครับ อาจจะไม่ได้ใหญ่แบบจัมโบ้มากแต่ก็โอ้โหตัวนี้ โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับอ่ะ โอ้นี่ไม่มีฝาว่ะ
เงียบไง
นี่ พี่ชายก็ได้2ตัวครับปลานิลไซส์สวย ไซส์สวย2ตัว เจ็บพอไหมเธอเจ็บพอไหมเลย
ว้าวว้าว
<laughs> ตัวปลานิลปลานิลปลานิล รีบๆจับรีบๆจับแอ่งนี้ให้หมดอะต้องไปจับข้างล่างต่อ เอาแล้วไซส์ใหญ่อีกแล้วโอ้นี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกันอ่ะจะใส่เลย
ตัวใหญ่
โอ้
มาไปสิ ตัวใหญ่ทั้งหมดเลย
โอ้ปลาในตัวใหญ่ อ่ะ เก็บ
เจ็บอ่ะมี อันนี้นะตัวใหญ่ ที่ขัดพี่ก็มีเนี่ยนะ
อ่ะ เอาไปจับเลย แบบนี้แหละนี่
โอ้ย
ดูเป็นกองขยะเลย
โอ้ยไม่ได้
ปลาโถ นั่นครับปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆ โอ้เธอมาหาเธอแล้วปลานิล
ที่หนึ่ง ที่ตา
โอ้เยอะขนาดเยอะขนาด โอ้ดูตรงนี้ดิโคตรเยอะ นี่ครับพี่ชายได้ปลานิลไซส์สวยครับนี่2ตัว โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ครับ2ตัวนี้น่าจะรวมกันนี่น่าจะโลนึงครับ โอ้ยพี่ทูนอะอยากได้ไซส์เนี้ยแหละ
เดี๋ยวก็ได้
นี่ครับเพียบเลย
เขาก็ มาโอ้เพื่อนเนี่ย
คือวันนี้เชื่อรู้บ่ โอ้เยอะขนาดเด้อ
โอ้ยก็ยังนุ่งงอกอยู่ไง โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
เราต้องขายให้คนอื่นก่อนติ
ตัวใหญ่โอ้
โอ้โห โอ้โหตัวนี้มีไม่ต่ำกว่าครึ่งโลครับ จับเลย มาเนี่ยเว้ย อ่ะ
ปลาดุกเผือกปลาดุกเผือก
ปลาอะไรโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว
ปลาดุกปลาดุก
มาดูนี่ดิ ปลาดุกเผือกอ่ะ เดี๋ยวรอดูตัวนี้อยู่ครับ
นี่อะไรไม่รู้นี่
โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
อติดู
เฮ้ยปลาดุกว่ะ
รัสเซียรัสเซีย
โอ้ยดูดิสีทองทองเหลืองเหลืองเลย
รัสเซียเดี๋ยว
อ่ะ โอ้ดีครับ สุดยอดเลยโอ้ยปลาดุก
จะกัด
เพิ่งจะเคยเห็นต่อหน้าต่อตาเลยสีนี้
ปลาดุกเผือก ปลาบูปลาบู
ฮะ
ปลาบู
ปลาบูปลาบู
ปลาบู
โอ้นี่ครับ
เฮ้ย
ได้นั่งตัว
เออปลาบูนี่ครับมีคนรอซื้ออยู่ครับ
ไม่ เดี๋ยว
<laughs> มีคนรอซื้ออยู่นะครับปลาบู
เหลือปลาเยอะเลยเนี่ยน้ำผู้ชู
แย่งกันซื้อเลยครับ
น้ำสะอาดที่พวกของไรเนี่ยที่อยู่ที่เนี่ยบอก ในที่มีอยู่ในเนี่ย
ที่จริงข้างบนก็ยังมีอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยว
แต่ยังหาไม่ทั่วเลย
โอ้ยังอย่ามาเปื้อนอยู่เหรอ
หนาวขนาดนี้
หมดแล้ว
ไม่หนาวแล้วอยู่นี่ไม่หนาวแล้ว
เนี่ย
ตอนนี้เราลงมาเก็บตกนะครับเมื่อกี้
ฮะ
ฮะ
ไหน
ไปแล้ว ป่าจองแล้ว นี่
โอ้ยปลาบูอีกแล้ว
ปลาบูปลาบู
ปลาบูอีกแล้วจ้า แต่ว่าตัวมันปอใหญ่ตัวไหนครับ
ผมก็หัวกันเลยผมก็หัวด้วย
ปลาในนี่ไม่อยู่แล้วเหลือปลานิลกับพวกปลาช่อน ฮะ โอ้ปลานิลไซส์สวย เก็บใส่
จับมาทำไม
ปลาบู
ปลาบู
ปลาบูอีกแล้ว แต่ว่าปลาบูบ่อนี้ไม่ค่อยใหญ่
ยังไม่ทันใหญ่
ปลาช่อนมันจะอยู่ที่ข้างบนนี่
อาทิตย์นั้นปลานิลเหรอ
โอ้ปลาช่อน
โอ้ยไปข้างหลังแล้ว มาแล้วเธอมาเถอะ นี่ นี่ครับ ตีนั้นปลานิลเหรอ ใต้ไม้อะ นั่นไงที่เป็นแผ่นนั่นน่ะ
นี่ไงนู่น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 
อาตีตาทัวแล้ว น่าจะปลานิล
นี่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
โอ้
โอ้โห
โห
ก็ใช่ไง
โอ้ โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
งักเลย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 
เก็บตกนะครับเก็บตกรอบสุดท้าย
ไม่ ไม่หนีว่าดูมัน
ปลานิล
ตอนนี้ไซส์ใหญ่
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่จริงครับโอ้โหนี่ ไซส์แบบ2ตัวโลโอ้ตรงนี้มีเยอะอันนั้นปลาใน
โอ้นี่นี่นี่
เธอมาเร็ว
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนตะเพียน นี่โอ้โห
โอ้โอ้
เมื่อกี้หาไม่ทัน
โอ้อันนี้ก็สวยนะไซส์
โอ้นั่นไปหาพี่สะพ้ายแล้วครับตัวใหญ่ด้วยเอา เก็บตกครับเก็บตก
นี่ตัวนี้ก็ใหญ่
เมื่อกี้มีคนมาซื้อนะครับเราก็เลย
อ๋อก็ใหญ่
เก็บปลาหมดไม่ทัน โอ้มีเยอะอยู่เด้อ
那么也个那个好好，他那到处都去了嘛呗。
ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจบ่อนี้นะครับบ่อนี้เราได้ปลาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาไหลปลาช่อนแล้วก็ปลานิลด้วยนะครับ มีตะเพียนแล้วก็ปลาในด้วยครับแต่ว่า เมื่อกี้เราขายไปหมดแล้วนะครับเหลือไม่เยอะละน่าจะเหลือแต่ไซส์เล็กๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นจากบ่อกันแล้วนะครับ
เจอปลาอะไร ปลาอย่าง
ไหน
ได้แล้วเหรอ
เอาเลยจับเลย
ถ่ายอยู่เร็วเร็ว
โอ้ยปลาช่อนปลาช่อนไซส์สวย
เดี๋ยว
มีไซส์ใหญ่ด้วย
เออบอมเมียได้ฮะแล้วสองตัวนะ
โอ้มี 2ตัว เอา
ได้ละคุณสองตัวกัน
ครับนี่ได้มาแล้วตัวหนึ่ง อีกตัวมีไหนละ
แต่เดี๋ยวมีกู
พี่ชัยมาแล้วพี่ชัยมาแล้ว นี่นะครับ ได้มาแล้วครับ โอ้ ปลาอะไร ปลานิลเหรอ เออ มีสองตัว
ก็มี
อ้าว ปลาบู่อีกแล้ว ปลาบู่ตัวน้อย
นี่ของเราเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้อันนี้ที่เจ้าสามตัว
อยากได้ 2 โล